คนเข้าสู่ KTAM Economic Outlook นะคะ ประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนค่ะ ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราเพิ่งผ่านพ้นไปกับสัปดาห์แห่งอีเวนต์การประชุมของธนาคารกลางต่างๆนะคะ มีถึง สาม เจ้าด้วยกันค่ะ ที่มีการประชุมในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ผลออกมาเป็นเรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวยังไงเราจะมาอัปเดตนะคะ ถึงผลกระทบที่น่าจะเกิดขึ้นกับภาพของการลงทุนต่อจากนี้ไปค่ะ กับทางดร.ป๊อปหรือว่าดร.สมชัยอมรธรรม ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนและลูกค้าสัมพันธ์ ทางบลจ.กรุงไทยค่ะ สวัสดีค่ะดร.ป๊อป
สวัสดีครับคุณกระแต สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
คุณดร.ป๊อปค่ะ สัปดาห์ที่แล้วประชุมแล้วก็รุ้นกันตั้งแต่อังคารพุธพฤหัสศุกร์เรื่อยไปเลยนะคะ อัปเดตกันหน่อยแล้วกันค่ะว่าผลของการประชุมธนาคารกลางต่างๆ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆถ้าดูในภาพรวมๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามที่ตลาดคาดนะครับ เริ่มตั้งแต่วันพุธนะครับ คืนวันพุธที่ที่เฟดมีการประชุมนะครับ ก็ออกมาก็ยังคงดอกเบี้ยอยู่นะครับ แล้วก็เป็นไปตามที่เราคาดด้วย ว่า message ที่ออกมาเนี่ยยังไงโทนน่าจะ hawkish อยู่แล้วนะครับ เราเชื่อว่าเป็น hawkish pause นะครับ แต่ message ดูออกมารุนแรงกว่านั้นนะส่วน อี ซี บี ก็มีการขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับ ดอกเบี้ยไปอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตัว refi rate นะครับ ก็ถือว่าสูงสุดตั้งแต่วิกฤตซับไพรม์มาเลยทีเดียวนะครับ สองพันแปด ขึ้นติดต่อเนื่องเป็นครั้งที่แปดติดต่อกันนะครับ ส่วน บี โอ เจ เนี่ยอาจจะ โทนก็ยังเป็น easing ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเราอย่างที่เราเคยบอกว่าเรากังวลเรื่องของตัวว่า จะมีการเปลี่ยนโทนหรือเปล่านะครับ จากที่ easing ขนาดนี้อาจจะต้องมีการถอยบ้าง ปรากฏว่ายังไม่ถอยนะครับงั้นในภาพรวมๆก็เป็นไปตามที่เราคาดนะครับ อาจจะมีประเด็น สองสาม ประเด็นเหมือนกันนะครับ อย่างถ้าย้อนกลับไปเรื่องเฟดเนี่ย คือเราคิดว่าเป็น hawkish pause ก็คือ message ออกมายัง hawkish อยู่เลย ยังยังมีการขู่ๆว่าจะขึ้นนะครับ แต่มันถูก confirm โดยตัว dot plot ที่ออกมานะครับ ปรากฏว่า dot dot plot ที่ออกมาเนี่ยยังส่งสัญญาณว่าจะขึ้นต่อและขึ้นอีกสักสองครั้งได้เหมือนกัน นะครับ คือในในตัว member ที่มีการ survey เนี่ยทั้งหมด สิบแปด ท่านนะครับ ครึ่งหนึ่งบอกว่าจะมีการขึ้นอีกสองครั้ง อาจจะมีบ้างสามคนสี่คนอะไรประมาณนั้นที่อาจจะขึ้นมากกว่าสองครั้งนะครับหรืออาจจะมี สองสาม คนที่บอกว่าอาจจะขึ้นแค่ครั้งเดียวแต่ถ้าดูในภาพส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ยังบอกว่ายังยังน่าจะขึ้นได้ต่อนะครับงั้นเป็นไปได้ว่าครั้งนี้อาจจะหยุดชั่วคราวรอดูสถานการณ์ก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะมีแนวโน้มขึ้นต่อในอนาคตนะครับซึ่งรอดูสถานการณ์ว่ารอดูสถานการณ์เนี่ยรอดูอะไรนะครับคือถ้าดูตัวเลขของทางด้านเฟดที่ประกาศมาด้วยเนี่ยเรื่องของการ forecast เนี่ย ส่วนใหญ่ออกไปในทางที่ตึงตัวมากขึ้นนะครับคือถ้าดู จี ดี พี เนี่ยก่อนหน้านี้เฟดก็มองไว้แค่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับมีแปลว่ามีความกังวลว่าครึ่งหลังปีเนี่ยมันอาจจะอ่อนตัวลงนะครับแต่ปรากฏว่าตัวเลขใหม่ revise up ขึ้นมาเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับอัตราการว่างงานก็มีการ revise ลงนะครับหมายถึงตลาดแรงงานตึงตัวมากขึ้นนะครับจาก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ที่สำคัญคือเรื่องตัว inflation เนี่ยตัว core พี ซี อี inflation เนี่ยมีการ revise up ขึ้นมาพอประมาณเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
จาก สามจุดหก เป็น สามจุดเก้า งั้นภาพในนี้มันสะท้อนว่าตัวเศรษฐกิจยังไปได้นะครับตลาดแรงงานยังตึงตัวตัวอยู่นะครับแล้วก็เงินเฟ้ออาจจะลงช้าจริงๆนะครับลงช้ากว่าที่เฟดคาดไว้อีก ตัวเลขใหม่ core พี ซี อี ที่ สามจุดเก้า เนี่ยก็ต้องบอกว่าสูงกว่า target ไปเกือบเท่าตัว นะครับมันเลยก็เลยเป็น ที่มาว่าเฟดเนี่ยอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยได้ต่อเนื่องครับในมุมมองเขาเนี่ยก็อีกสักสองครั้งในปีนี้นะครับแต่ตลาดยังไม่ได้เชื่อนะครับตลาดยังคิดว่าถ้าดูสิ่งที่ price in ในตลาดวันนี้เนี่ยยังคิดว่าน่าจะขึ้นอีกสักครั้งเดียวนะครับส่วนแนวโน้มดอกเบี้ยขาลงที่ก่อนหน้านี้มีการ price กันไว้เยอะๆเนี่ยต้องบอกว่าก็ก็ก็หายไปนะครับก็ก็ตอนนี้ก็มาลุ้นว่าจะจะขึ้นกันอีกกี่ครั้งมากกว่านะครับอันนั้นคือในภาพของเฟดนะครับอ่างั้นแนวโน้มเฟดยังอาจจะขึ้นได้ต่อเนื่อง อี ซี บี ก็เหมือนกันนะครับถ้าดู อี ซี บี โทนที่ออกมาจากคุณลากาดเนี่ยประธานทางด้าน อี ซี บี เนี่ยก็ยังคิดว่าน่าจะขึ้นต่อเนื่อง นะครับตลาด
ค่ะ
price ตรงนี้ไปพอประมาณแล้วเหมือนกันนะครับน่าจะขึ้นอีกสักครั้งหรือสองครั้งเหมือนกันนะครับเพราะดูถ้าดูตัว inflation ของทางด้านทางด้านยุโรปเนี่ยต้องบอกว่าสูงกว่าทางด้านอเมริกาเยอะนะครับ inflation อเมริกาที่ประกาศมาสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันลดลงมาเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับตัว headline inflation แต่ต้องบอกว่าเป็นผลของฐานเหมือนกันนะครับพอปีที่แล้วเนี่ยเงินเฟ้อที่มันขึ้นไประดับ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันประมาณช่วงนี้แหละครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเดือนหน้าเนี่ยเราอาจจะเห็นเงินเฟ้อของอเมริกาเนี่ยยังปรับตัวอยู่แถว สี่เปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะลดลงได้อีกเล็กน้อยนะครับแต่อันนั้นอาจจะเป็นเดือนที่ต่ำที่สุดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผลของฐานมันจะหายไป ถ้าดูตัว
ค่ะ
fundamental จริงๆเนี่ย ของอเมริกาเนี่ยอย่างตัวตัวเลข core พี ซี อี ที่ประกาศมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับตัวเลข headline มันเหลือแค่สี่จากในเดือนที่แล้ว สี่จุดเก้า นะครับแต่ตัวเลข core inflation เนี่ยถ้าดูเป็น month on month เนี่ยยัง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ คูณ สิบสอง annualize นะครับเป็นต่อปีก็จะได้ประมาณสัก สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซึ่งก็ยังถือว่าสูงมากๆอยู่นะครับแปลว่าตัวไอแรงกดดันทางด้านเงินเฟ้อเนี่ยของอเมริกาเนี่ยมันไม่ได้ลดลงเลยนะครับขณะที่ของ อี ซี บี ของยุโรปนะครับก็ตัวเลขล่าสุดอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง แนวโน้มคงลงแหละเราเชื่อว่าลงแหละเพราะว่าทางด้านยุโรปเนี่ยมันเป็นเรื่องของ supply นะครับจากราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นปีที่แล้วตอนนี้ราคาน้ำมันก็ร่วงมาแล้วราคาไอ้ก๊าซธรรมชาติก็ร่วงมาแล้วนะครับแต่ จากปัญหาจากรัสกับที่มีกับรัสเซียเนี่ยมันก็ทำให้ความไม่แน่นอนเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เวลาเงินเฟ้อมันพุ่งขึ้นเร็วเนี่ยพุ่งขึ้นสูงเนี่ยมันทำให้เกิดแรงกระเพื่อมได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงยุโรปเนี่ยตอนนี้มันคือเป็นเป็นการ pass on ต้นทุนที่ยังที่ยังที่ยังสูงอยู่นะครับไปให้กับ consumer เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าตัวแม้ว่าไอ้ตัว inflation ในยุโรปเนี่ยจะลดลงแต่speed การลดลงอาจจะช้านะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่า อี ซี บี เนี่ยยังอาจจะขึ้นดอกเบี้ยได้ต่อนะครับ ทางด้าน บี โอ เจ นะครับที่บอกว่าคงดอกเบี้ยไว้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ policy rate ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ตัว target ตัวยาวๆพันธบัตรรัฐบาลยิวของพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีก็ประมาณศูนย์นะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแถมมีคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับทางด้านประธาน บี โอ เจ นะครับคุณโอเอดะคือเขาพูดทำนองว่าเหมือนว่าเอ่อถ้าผ่อนคลายเนี่ยผ่อนคลาย
ค่ะ
บี โอ เจ อาจจะเน้นว่าผ่อนคลายมากดีกว่าผ่อนคลายน้อยนะครับคือความเสี่ยงของ บี โอ เจ เนี่ยเขายังคิดว่าเป็นขาเศรษฐกิจขาลงนะครับแต่จริงๆถ้าดูตัวเลข จี ดี พี เนี่ย ไตรมาสหนึ่งก็อยู่ สองจุดเจ็ด นะครับตัว Core Inflation ก็อยู่ประมาณสัก สามจุดสี่ ก็เรียกว่าเลย target ที่เขาอยากได้แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอาจจะดูไม่มีความจำเป็นที่ต้องผ่อนคลายด้วยซ้ำนะครับแต่คือ mindset เขายังเป็นโทนที่ผ่อนคลายและผ่อนคลายค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ใครที่เคยเดาว่าไอ้ บี โอ เจ จะ reverse policy เนี่ยก็เริ่มมีอาจจะต้องถ้าดูถ้าเชื่อคำพูดของคุณโอเอดาเนี่ยก็ต้องกลับมาเชื่อว่ายังผ่อนคลายต่องั้นมันก็เลยเริ่มเห็นผลต่อทางด้านค่าเงินเหมือนกันนะครับเราเริ่มเห็นค่าเงินเยนที่ไหลขึ้นต่อเนื่องมันก็เลยส่งผลกระทบให้ตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยกลับมาตีแข็งค่าขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะมีการอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยมีการ take profit นะครับแต่ดอลลาร์ช่วงนี้ก็ยังดูแกว่งๆอาจจะดูแนวแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับ
เอ๊ะถ้าอันนี้ขออนุญาตถามไปยังฝั่งตลาดญี่ปุ่นหน่อยละกันค่ะดรป๊อปเราไม่ค่อยได้พูดถึงตลาดญี่ปุ่นกันเท่าไหร่นะคะเพราะถ้าเกิดดูจากช่วงที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าเขาดูเซ็กซี่น้อยกว่าบรรดา ดี เอ็ม ประเทศอื่นๆนะคะแต่ว่าเพ้อแพรบเดียวค่ะหุ้นญี่ปุ่นกลับมาปิดระดับสูงสุดในรอบ สามสิบสาม ปีเลยนะคะดรป๊อปอันนี้เรามีมุมมองอย่างไรต่อตลาดหุ้นญี่ปุ่นตอนนี้บ้างคะ
คือก็ถือว่าเป็นการฟื้นตัวที่ได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าดูในเชิงของค่าเงินเยนอ่อน Corporate Japan ก็เริ่มที่จะกลับมา perform ได้เหมือนกันเริ่มมี earning growth ที่ดีขึ้นนะครับจากค่าเงินเยนที่อ่อนลงแต่ปรากฏว่าเราเราเราไม่คิดว่าจากนี้ไปนะครับจะตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ย คือต้องบอกว่า speed ในการขึ้นมาในรอบที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างเร็ว นะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนอาจจะต้องเริ่มระวังระมัดระวังเหมือนกันว่าตลาดญี่ปุ่นถ้าเกิดมีการ
ค่ะ
correction ลงมาเนี่ยก็อาจจะได้พอประมาณเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีโหมดเข้าสู่โหมดที่ระมัดระวังมากขึ้นนะครับอาจจะมีการ take profit ออกมาบ้างนะครับอะไรพวกนี้เนี่ยก็อาจจะเป็น strategy ที่ดูเหมาะสมกว่านะครับในช่วงนี้ครับ
แต่เขาก็จะไม่ได้ถึงขนาดร้อนแรงเหมือนแบบทางฝั่งของสหรัฐใช่ไหมคะดรป๊อป
ถ้าดูในเชิง valuation เนี่ยเราก็คิดว่าตลาดญี่ปุ่นที่ขึ้นมาค่อนข้างเร็วในช่วงนี้เนี่ยในเชิง valuation เนี่ยมันก็เริ่มดูที่จะตึงๆแล้วเหมือนกัน นะครับในเชิงของตัว
ค่ะ
technical เนี่ยมันก็หลายๆ indicator มันก็เริ่มฟ้องว่ามันมันอาจจะ overheat ไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นจุดที่ต้องระวังตลาดญี่ปุ่นเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับ
อ่ะงั้นกระเถิบไปดูอีกทีนึงค่ะทางฝั่งสหรัฐบ้างค่ะเพราะว่าอย่างที่ดร.ป๊อปเรียนไปนะคะว่าหลังจากที่เขามีการคงดอกเบี้ยไว้ตามที่ตลาดคาดแหละแต่ว่าด้วยตัว dot plot เองเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้จะมี Fed Minute ออกมาด้วยใช่ไหมคะ อันนี้
ใช่ครับก็คงมีข่าวออกมาอีกเยอะแยะต่อต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเฟดเขามีท่าทีจะยังขึ้นต่อในการประชุมครั้งหน้า ทางดร.ป๊อปเองมองว่าตลาดตอบรับเรื่องนี้ไปหมดแล้วหรือยังคะหรือว่ามันจะส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ
คือมันสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดขึ้นนะครับคือเรื่อง certainty ความแน่นอนกับความไม่แน่นอนเกี่ยวกับวงจรดอกเบี้ยนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยคนอาจจะเชื่อว่าดอกเบี้ยน่าจะเริ่มหยุดแล้วเนาะวัฏจักรไอ้ cycle รอบนี้ที่ขึ้นดอกเบี้ยมาเนี่ยอาจจะเริ่มหยุดมาเลยทำให้คนยัง question อยู่ว่าเอ๊ะมันจะหยุดจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าอย่างที่เคยคุยเนี่ยมันก็มีไอ้โมเดล Taylor Rule เนี่ยบอกว่าด้วยอัตราการว่างงานระดับนี้ซึ่งตึงตัวมากนะครับแล้วก็เงินเฟ้อที่สูงมากอย่างนี้เนี่ยดอกเบี้ยเฟดควรที่จะอยู่เท่าไหร่โมเดลยังบอกแถวประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย นะครับ <laughs> เราคิดว่าคงไม่ได้ขึ้นไปขนาดนั้น นะครับแต่มันทำให้เกิด
ค่ะ
uncertainty เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มดอกเบี้ยนะครับเรื่องของสิ่งที่ตลาด price ตอนนี้ยังไม่ได้ price ขึ้นไปสองครั้งนะครับถ้าดูตัว Fed Fund Future เนี่ยก็ยัง price ไปแค่ครั้งเดียวในการประชุมครั้งหน้าว่าจะมีการขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งอพอความไม่แน่นอนตรงนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีผลกระทบต่อตลาดเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับอย่างน้อยในเรื่องของ bond yield เนี่ยอย่าง bond yield สิบปีเนี่ยเราเคยเห็นมันขึ้นไปแถวประมาณปีที่แล้วจะขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ต้นปีด้วยนะครับเพราะตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่า terminal rate ก็คือดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยจะไปสิ้นสุดที่เมื่อไหร่นะครับ
ค่ะ
มันขึ้นไปสักประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันนะครับช่วงประมาณต้นต้นปีเดือนมกราเดือนกุมภาพันธ์ประมาณนั้น แต่หลังจากนั้นพอเราค่อนข้างสบายใจขึ้นว่า terminal rate เนี่ยมันอาจจะไม่ไปหกจบที่หกหรือเจ็ดเลยเนาะมันอาจจะจบแถวห้าก็เราก็เริ่มเห็น bond yield อเมริกาเนี่ย soft ลงมานะครับก็ trade ยินอยู่แถวประมาณสัก สามจุดห้า บวกลบเนี่ยมาสักระยะหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับจนกระทั่งหลังๆเนี่ยมันเริ่มมี Fed member หลายๆท่านก่อนการประชุมครั้งนี้เนี่ย ที่ออกมาพูดว่าเอยอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อเนาะอีกหลายครั้งเนาะ เราก็จะเห็นไอ้การการ absorb ข่าวตรงนี้ของของตัว bond yield เนี่ยตอนนี้จาก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่บอก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบเนี่ยตอนนี้ก็มาแถวประมาณสัก สามจุดเจ็ด สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับก็เรียกว่าอาจจะ price การขึ้นดอกเบี้ยไปครั้งครั้งกว่าๆถึงสองครั้งเนี่ยก็เริ่มเริ่มอยู่ในตลาดแล้วนะครับแต่ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าแนวโน้มข่าว
ค่ะ
ยังออกมาในโทนที่เรียกว่าเป็นเชิง hawkish มากๆอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องระวังว่า bond yield เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อนะครับแต่สิ่งที่เห็นชัดๆเลยคือตัวอันนี้เมื่อกี้เราคุยระยะยาวนะครับสิบปี สิบ ปีมันโดยอธิบายโดยหลาย ๆ อย่างนะครับ เงินเฟ้อระยะยาว demand supply ของตัวบอนด์ระยะยาว แต่ถ้าจะดูตัว bond yield ระยะสั้นเนี่ยก็จะประมาณสักหลาย ๆ เดือนก่อนมันอยู่แค่ สี่เปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้เทรดขึ้นมาแถวประมาณ สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์เหมือนกันก็ขึ้นมาค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นจุดที่ต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่าเวลาที่ bond yield ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย bond yield มักจะเป็นใช้มาเป็น discount rate ในการคำนวณหา valuation ของตลาดหุ้นนะครับของหุ้นหุ้นรายตัวด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่ discount rate มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ตัว valuation เนี่ยมันอาจจะดู drop ลงนะครับหมายความว่าคนอาจจะดอกเบี้ยมันสูงอ่ะก็คือคนอาจจะสนใจลงทุนตราสารหนี้มากขึ้นนะครับอาจจะมีการโยกเม็ดเงินจากตลาดหุ้นไปตลาดตราสารหนี้เนี่ยเป็นอาจจะเป็นจุดที่ต้องระวังเหมือนกันในเชิง valuation ของตลาดหุ้นนะครับ
แต่เมื่อกี้ที่ดรป๊อปพูดถึงทางเรื่องของภาวะตลาดหุ้นบวกกับเรื่องของภาวะหุ้นรายตัว แล้วก็มีเรื่องของตัวตราสารหนี้แอบนึกถึงของไทยเหมือนกันนะคะ เพราะมีประเด็นตัวหุ้นสตาร์คอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดเรามองจากประเด็นที่เกิดขึ้นค่ะดรป๊อปดรป๊อปคิดว่าเราได้บทเรียนอะไรจากเหตุการณ์ในครั้งนี้บ้างคะ
ก็จริงๆข่าวมันค่อยๆออกมาเรื่อยๆนะครับจุดพีคน่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนคอยก็คือเรื่องตัวเลขงบการเงินนะครับเพราะว่าตกลงแล้วมันเป็นอย่างไร story คือ story ที่บิวมาก่อนหน้านี้ก็พอเข้าใจกันนะครับแต่ที่คอยดูก็คือเนี่ยตัวเลขงบการเงินว่าตกลงแล้วสถานการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งต้องบอกว่าก็ออกมาไม่ค่อยดีนะครับมีการตกดูเหมือนว่ามีการตกแต่งบัญชีกันชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่ที่เราต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับ บทเรียนที่เราได้จากตรงนี้เนี่ยคือคือคือเราเวลาอย่างสมมติสถาบันหรือนักลงทุนทั่วไปเองก็ตามเนี่ยคือเราก็ based on ตัวเลขงบการเงินเป็นหลักนะครับในเรื่องของความน่าเชื่อถือของตัวเลขงบการเงินเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแต่คือในการวิเคราะห์ของอย่างอย่างเวลาที่เราใช้เนี่ยเราอาจจะดูตัวเลขทางด้านงบการเงินด้วยนะครับแต่ไม่ใช่ซะทีเดียวซะทั้งหมด นะครับเราต้องมีส่วนอื่นประกอบด้วยนะครับอาจจะเรียกว่าเป็นในเชิง qualitative กับ quantitative นะครับงบการเงินมันเป็น quantitative อยู่แล้วแต่เราก็จะหาตัวปัจจัยทางด้าน qualitative ในเชิงคุณภาพเนี่ยที่เข้ามาดูประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว ตัวแนวโน้มโครงการนะครับเรื่องของตัวผู้บริหารความเชื่อมั่นนะครับเหล่านี้เป็นต้นนะงั้นก็ต้องหาตัวเลข qualitative อะไรเนี่ยเขาที่เข้ามาประกอบด้วยนะครับอันนี้อาจจะเป็นจุดที่ต้องที่ต้องเอาไป ดูเพิ่มเติมในอนาคตนะครับคือเราอาจจะดูเชิงเชิงตัวเลขอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าดูในเรื่องของการลงทุนเนี่ย ต้องบอกว่าคือคือไม่ใช่แค่เคสในเคสนี้นะครับบางทีบางอย่างเกิดขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะทำให้ fundamental ของบริษัทเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ นะครับอาทิเช่นเรื่องโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยบริษัทที่เคยดีมาก่อนหน้านี้เนี่ยได้รับผลกระทบโควิดไปเนี่ยมันก็อาจจะมีผลกระทบได้เหมือนกันนะครับเราจะเห็นว่าในตลาดหุ้นเนี่ยต้องบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยเป็นตลาดที่มีสภาพคล่องค่อนข้างดีนะครับในเวลาการซื้อขายเนี่ยโดยเฉพาะสำหรับนักลงทุนรายย่อยเนี่ย สภาพคล่องค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นมันมันเวลาเข้าออกมันอาจจะมองว่าเข้าออกได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่ถ้าสถาบันมันก็อีกอย่างเพราะว่า เรื่องของไซส์ที่เราถือเนี่ยอาจจะทำให้การเข้าออกเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับแต่ในเรื่องของการลงทุนในหุ้นกู้เนี่ยต้องบอกว่าสภาพคล่องโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าน้อยมากๆนะครับถ้าซื้อไปแล้วอาจจะอาจจะเรียกว่าออกแทบจะไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นในการลงทุนหุ้นกู้เนี่ยอาจจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับในเรื่องของปัจจัยว่าเราจะทำยังไงให้เราไม่ติดในเรื่องของความเสี่ยงเรื่องสภาพคล่องนะครับ
ใช่
อย่างแรกเลยก็คือว่ามันโอกาสขายมันน้อยเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดว่าเราจะ concentrate พอร์ตของเรามากๆไปที่หุ้นกู้ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมนะครับเรายังเน้นในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นในพอร์ตการลงทุนเนี่ยควรจะมีการกระจายความเสี่ยงหุ้นหลายๆตัวเพราะว่าหุ้นกู้หลายๆตัวนะครับอย่างสมมตินะครับเรามีสิบตัวในพอร์ตเกิดมันหายไปตัวใดตัวหนึ่งในพอร์ตเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยพอร์ตเราก็หายไปแล้วสักหนึ่งในสิบนะครับก็ สิบเปอร์เซ็นต์ งั้นในการ
ค่ะ
diversify เนี่ยมันจำเป็นต้องมีการ diversify ที่ค่อนข้างกว้างนะครับงั้นอันนี้อาจจะเป็นจุดที่ที่เข้ามาพิจารณาเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับในเรื่องของการลงทุนในหุ้นกู้นะครับ
อย่าลืมถามคำถามตัวเองนะคะทุกคนว่าวันนี้กระจายการลงทุนเหมาะสมกับตัวเองแล้วหรือยังนะคะอ่ะงั้นมาดูหุ้นไทยกันต่ออีกหน่อยค่ะดร.ป๊อปเพราะวันนี้ก็ดูเหมือนว่ายังเทรดได้แบบอยู่ในกรอบแบบแคบๆมากนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ยังไม่หลุดแหละแต่ว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ยังไม่หลุดนะคะแต่ก็ไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ สักทีค่ะดร.ป๊อปไม่แน่ใจว่าตอนนี้สถานการณ์หุ้นไทยที่เรามองเป็นยังไงบ้างคะ
คืออย่างในวันนี้เลยก็คงเป็นผลต่อเนื่องจากวันศุกร์ที่อเมริกานะมีการ take profit ลงมานะครับวันนี้ก็จะเห็นทางด้านเอเชียก็แดงนะครับแต่ว่าทางด้านตลาดหุ้นไทยเปิดมาก็น่าจะแดงตามเอเชีย
ค่ะ
นะครับแต่ ถ้าดูอย่างที่เราคุยก่อนหน้านี้นะครับว่าปัจจัยที่ overhang ตลาดหุ้นไทยเนี่ยในช่วงระยะสั้นๆเนี่ยก็คงเป็นเรื่องการเมืองนะครับการผ่านพ้นการเลือกตั้งไปแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ในเรื่องของการรับรองใช่รับรองสสนะครับจัดตั้งรัฐบาลใครโหวตใครจะเป็นเป็นนายกเนี่ยซึ่งก็ยังตอนนี้ต้องบอกว่าในก็ยังมีการคุยอยู่หลายสูตรมากๆเลยนะครับก็ก็สัก
การจัดตั้งรัฐบาล
สามสี่ สูตรได้หลักๆนะครับก็อันนี้เนื่องจากความไม่แน่นอนตรงนี้เนี่ยว่ามันใครจะมาเป็นผู้นำรัฐบาลใครจะมานั่งเป็นตำแหน่งนายกที่เป็นหัวเรือของรัฐบาลเนี่ยมันก็เลยทำให้ตลาดมันยังมีความกังวลอยู่นะครับว่าเอ๊ะจะเกิดอะไรเกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับเราคงต้องไปรอดูความชัดเจนหลังจากช่วงที่มีการโหวตนายกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบอกว่าระยะสั้นๆก็ overhang หลักๆก็เป็นเรื่องการเมืองในประเทศนะครับก็รอติดตามต่อไปนะครับดูเป็นเชิงเอ่อเหมือนเหมือนเหมือนละครหลังข่าวก็อาจจะดูสนุกดีนะครับว่าเรื่องของการต่อรองทางการเมืองว่าจะเป็นอย่างไรเกิดขึ้นนะครับแต่ผลกระทบมันแน่นอนผลกระทบมันชัดเจนต่อทั้งเศรษฐกิจทั้งเรื่องของตัวภาวะการลงทุนนะครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเป็น
ติดตามหน่อย ค่ะ
overhang หลักสำหรับตลาดไทยนะครับ
โอเคค่ะงั้นมาสรุปกันหน่อยว่าประเด็นในสัปดาห์นี้ที่ต้องติดตามมีอะไรบ้างคะดร.ป๊อป
จริงๆในสัปดาห์นี้ถือว่าค่อนข้างน้อยแล้วนะครับ เพราะ peak peak จริงๆอยู่ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ หลังจากที่มีธนาคารกลางออกมาหลายๆธนาคารกลางเหมือนกันนะครับ สัปดาห์นี้ถือว่าปัจจัยน้อยลงนะครับ ในเรื่องตัวเลขเนี่ยยิ่งเป็นช่วงกลางเดือนด้วยเนี่ยมันจะมีตัวเลขที่ประกาศมาน้อย อาจจะมีเกี่ยวกับภาคอสังหาริมทรัพย์ในอเมริกานิดหน่อยนะครับ ซึ่งเราคิดว่าคงไม่ได้มีปัญหานะครับ พวก residential sector ของอเมริกานะครับ คงไม่ได้มีปัญหาในช่วงนี้นะครับ แต่คงต้องติดตามท่าทีของเฟดนะครับ เพราะว่า <laughs> เราสบายใจในช่วงสักสองวีคก่อนหน้านั้น เพราะเฟดเข้าสู่ silent period นะครับเอาไม่มีใครออกมาพูดอะไรเลย จนกระทั่งวันที่ประชุมนะครับ ตอนนี้เรียกว่าหยุดหลุดหลุด silent period ไปละ ก็ต้องคอยดูว่าเฟด
ค่ะ
member แต่ละท่านเนี่ยจะมาพูดอย่างไรนะครับ ก็กังวลอยู่เหมือนกันเพราะว่าโทนที่ออกมาเนี่ยอาจจะเป็นโทนที่ยัง hawkish มากขึ้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีแค่ไม่กี่คนหรอกที่ที่ที่คิดว่าจะคงดอกเบี้ยนะครับ เกือบครึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งในเฟด member เนี่ยบอกว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยสองครั้งในปีนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นก็เดาๆได้เลยว่าโทนที่ออกมาเนี่ยยังน่าจะเป็นโทนที่ hawkish อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องติดตาม ท่าทีของแล้วก็message ที่ออกมาจากเฟด member เป็นหลักนะครับในช่วงนี้ครับ
เอาเป็นว่าความเสี่ยงที่เราคิดว่าน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นกลับกลายเป็นเรายิ่งเห็นถึงภาวะความไม่แน่นอนมากขึ้นด้วยนะคะยังไงตอนนี้ก็ติดตามการลงทุนกันอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็อย่างที่ดรป๊อปบอกไปการกระจายการลงทุนเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญที่ควรจะต้องทำจริงๆนะคะสำหรับการลงทุนในสมัยนี้เนาะหรือถ้าเกิดใครนะคะอยากจะหาโอกาสการลงทุนหรือว่าอยากจะลองดูว่าการลงทุนแบบไหนกระจายแบบไหนถึงจะเหมาะสมกับตัวเองลองติดต่อมายัง KTAM Smart Trade ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ตาลก็ดรป๊อปต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมมันเหนื่อยจังเลยคะดรป๊อป
ฮะเหนื่อย
การลงทุนมันมันเหนื่อยจังคะ
เออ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 
เฮ้ย
ก็ต้นปีดีไปแล้วนี่ต้นปีดีไปแล้ว
ว่าจะวาง <laughs> Take profit ไม่ทันค่ะ
เออ ฟังไม่ทันอยู่มั้ง